สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวขนมนะคะ เป็น เอ่อ ธัญพืชนะคะ เป็นธัญพืชอบกรอบใช่ไหมคะ กรอบมากๆ แล้วก็รสชาติดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เพื่อนฝนนะคะ เอามาให้มนลองทานนะคะ เมื่อกี้แกะกินดูแล้วอร่อยมากๆ คือมีหลายอย่างมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่สำหรับคนที่ชอบธัญพืชนะคะ จะให้ดูเลยว่ามี เอ่อ เมล็ด อัลมอนด์นะคะ
อา
แล้วก็ เอ่อ มีเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้เขาเรียกว่า
เมล็ดแตงโมค่ะ
เมล็ดแตงโมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ อ่า เมล็ดฟักทองนะคะแล้วก็
เมล็ดฟักทอง
อ่า แล้วก็จะมีลูกเกดสีดำ ลูกเกดสีทองนะคะ
อ่ะให้เพื่อนพูดไป เดี๋ยวมนแกะชิมดีกว่าในระหว่างนี้
อา อันนี้เป็นแบบ
ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ รสชาติดีไหม
เรียกว่าขนมขบเคี้ยวสำหรับคนที่กลัวอ้วน
นี่ ใช่ ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ดู
อ่า มีสตรอเบอรี่ด้วย
เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เลย มนว่าให้ดูแบบเนี้ย
อะฮะ
ดูแบบเลิศมากเลย แล้วก็
คือประมาณ แปด อย่างที่ผสมลงไปในนี้นะคะ
ใช่ไหม คือวันหนึ่งอ่ะ กินประมาณแบบหนึ่งกำมือเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เก็บเอาไว้ในนี้อ่ะ
กันชื้น
เป็นตัวกันชื้น นี่ นะให้ดู อันนี้เป็นคนชอบทานมากจริงๆ
อื้อฮือ
อืม
ฟังเสียงค่ะ
เม็ดใหญ่นะคะ เอ๊ะ นี่สตรอเบอรี่อบแห้ง อืม มีมันแล้วก็มีหวาน แล้วก็มีความเปรี้ยวตัดนะคะ อร่อยมากๆ อืม
อันนี้เหมาะสำหรับใช่ค่ะ
อันนี้ลูกเกดปะ
ลูกเกดสีทอง
อืม
อันนี้คือเม็ดจัมโบ้เลย เหมาะสำหรับคนที่แบบควบคุมน้ำหนัก
ลูกเกดสีทอง
ดูแลสุขภาพ
อือฮึ
อันนี้คือเหมาะเลย เพราะว่าของเราเนี่ยอบสดใหม่ทุกวันนะคะ ไม่เกลือ ไม่ปรุงแต่งรสนะคะ นี่ค่ะ
ใครสนใจนะคะ ฝากเพจชื่อเพจอะไรเพื่อน
ฝาก เอ่อ เพจเคี้ยวเพลินค่ะเข้าไปเซิร์ชได้เลยนะคะ
เคี้ยวเพลินนะคะ อืม
ธัญพืช เพื่อสุขภาพนะคะ
อืม
แล้วก็ของเราจะมีคอนเฟกต์มิกด้วยนะ แต่วันนี้คือคอนเฟกต์ขายดีมาก แล้วก็หมดเนาะ เดี๋ยววันหลังจะเอามาให้มนลองทานใหม่นะคะ วันนี้ก็เลยได้มาเป็นธัญพืชรวมนะคะ
อร่อยมากค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งหมด แปด เซียนในนี้นะจ๊ะ
อ่ะให้ดูหน้าเจ้าของแบรนด์หน่อย เจ้าของแบรนด์
โอ้โหเจ้าของ
สวยมาก อื
<laughs> กินแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ
ม บลิงมากๆเลยนะคะ ทานแล้วเคี้ยวเพลินมากๆนะคะ ที่สำคัญรสชาติดี ต้องบอกอย่างนี้คือ
อือหือ
ปกติเนี่ยเป็นคนชอบทานขนม เป็นคนชอบกินอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วถ้าเป็นพวกสแน็ค พวกที่เราทานมันจะมีพวกไขมันทรานส์นะคะ มีพวกน้ำมันเยอะอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ยระหว่างที่มนเทมาดูนะ มนบอกเลยว่าเนื่องจากมันเป็นผลไม้อบแห้งนะคะ มันเป็นแบบ freeze dry นะคะ คือแบบดูนะคะ แห้งมาก คือ freeze แบบ คือไร้น้ำมันน่ะ คืออ่ะให้ดูได้เลยว่าไม่มีน้ำมันจริงๆ คือเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเนาะ สำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนัก
ค่ะ อันนี้
แล้วก็ไม่อยากจะ อ่า ทานน้ำ